We're gonna make more fence. Yeah. Because the passion for it is a bit of scar, we're gonna keep running another direction. Right. We have two flowers at the moment. Yeah, oh, there's more here. Yeah. แบร์เขาก็กําลังจะทํารวบให้แฟชั่นฟลูดก่อนนะคะ <Okay. S 1> เขาก็มองหาที่ตักอยู่ค่ะมาเทเรียลนี้ก็จะทํามาจากาลวดนะคะแล้วก็เคลือบพลาสติกนี่โฮบิสอัพไว้ I like this material a fence for the passion fruit to climb on. Ah. To run on, like it is there. Mm -hmm, I know. Not a fence to keep something in or out, it's a fence so it can run. Okay. Bowing, when you proposed me, you didn't go on your knee like that. No. Western no, it's not. <laughs> I have two knees. You can do the other knee like you're doing now. นี่โจกำลังจะออกไปที่บ้านแม่ของแบรดค่ะจะไปทานข้าวเย็นกับท่านค่ะเพราะว่าเยน,นีแบรดจะไปดูฟุตบอลค่ะแล้วแม่ของแบรดเขาหาเพื่อนกินเป็ดอบอยู่ค่ะ โจ้ก,ก็เลยว่าจะทําผัดผักแล้วก็จะทําก๋วยทอดให้เขาทานค่ะโจ้โชคดีมากเลยนะคะที่ว่าแม่ของแบรนด์เนี่ยเขาชอบทานอาหารชอบทําอาหารเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็มีเรื่องสนใจนะคะเรื่องเดียวกันเราก็สามารถคุยกันได้สนุกสนาน,นะคะ่ะเราชอบทานอาหารทะเลเหมือนกันแล้วเวลาที่เราคุยกันนะคะทางแชทเมสเซจเราก็มักจะคุยถึงแต่เรื่องอาหารว่าเราอยากจะกินอะไรเราอยากจะทําอะไรนะคะ แล้วบางบางทีนะคะแม่แบรดเขาก็จะทำพวกขนมมาฝากด้วยค่ะอย่างวันนี้นะคะโจก็ว่าจะขอให้เขาสอนทำบิสกิตค่ะมันเป็นบิสกิตที่มีแยมอยู่ตรงกลางนะคะเขาเรียกว่าซัมปรินส์บิสกิตค่ะถนนเส้นนี้ที่ไปบ้านแม่แบรดนะคะก็จะมีจริงโจ้เยอะมากเลยค่ะบางทีจจก็เห็นมันอยู่ข้างทางนะคะแล้วก็จะมีป้ายเตือนนะคะให้ขับลดความเร็วนะคะเผื่อว่าจะมีจริงโจกระโดดอองมาค่ะ It's almost as if she knows something's going to be happening because I can't get out of her sight. Oh, she nodded, you're going away. I don't know, but, but she follows me. I, she's, I'm nearly tripping over her all the time. She just <laughs> is, is with me, you know. she's it's almost as if she she knows something's you know that something's happening oh, so not the thumb no, <laughs> That's too messy i just find this is good because it just makes it you know a perfect you in your thumb and then it gets all stuck on your hands and. Uh. Do you want some apricot as well? Yes, please. I've put too much. too <laughs> much not too much. You put a lot too. You so like these, don't you? Yeah, I love this one. <laughs> good just with the rice flour they're nice and easy they're nice and light aren't they yeah i never thought that we can use rice flour for for baking you know oh it works because that's all i've been using yeah. ตอนนี้เจ้าบิสกิตก็เข้าไปอยู่ในเตาอบได้ประมาณ20นาทีแล้วนะคะก็ใกล้จะสุกแล้วค่ะเราก็อบไปเรื่อยๆจนด้านหน้าของบิสกิตเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะเสร็จแล้วก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะเก็บไส่โหลไว้ทานกับชากาแฟได้เลยนะคะ oh. ตอนนี้ก็มาทำกล้วยทอดต่อค่ะอันนี้แป้งกล้วยทอดนะคะเจ้าซื้อมาจากร้านของชำไทยค่ะ ก็ใส่ไปประมาณ5้ช้อนนะคะจริงๆเทไปเลยก็ได้แต่ก็ค่อยๆตักทีละช้อนค่ะกลัวว่ามันจะเยอะเกิน So you just put flour and cold water, that's it. <S oh really? So, this doesn't even need the milk. Oh good. So Because I was thinking that I go to Thailand, the first thing I'm going to say to you is, you know things are wonderful. I just I want some bananas and I want to try crab and <laughs> ถ้าใครที่อยู่ต่างประเทศเราไม่มีแป้งกล้วยทอดนะคะก็สามารถทําเองก็ได้ค่ะ mm hmm. เพราะว่าใช้แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวโพดนะคะแล้วก็น้ําตาลนิดหน่อยเกลือแล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาค่ะกับใช้น้ํากะทิ mm hmm. หรือว่าจะใช้น้ําเย็นก็ได้นะคะ mm hmm. So like That's some shredded over. Okay, Okay you coconut like all texture yeah that put And And do you have sesame? Sesame. Sesame? Yeah. Yep. Sesame seeds? Oh, yes. sesame seeds. Yeah, yep. sesame seeds. Mm -hmm. White one. They're yep. not toasted, they're just something. จากนั้นก็สไลด์กล้วยนะคะกล้วยที่โจใช้เขาเรียกว่าชูการ์บานาน่านะคะก็จะคล้ายๆกับกล้วยนำวาที่บ้านเรานะคะก็สไลด์เป็น3ชิ้นค่ะแล้วก็เอาลงไปคลุกกับแป้งนะคะแล้วก็นำไปทอดได้เลยค่ะ ตอนนี้เป็ดอบนะคะก็ใกล้จะได้ที่แล้วค่ะเดี๋ยวก็ทานได้แล้วเราโจก็ทำผัดผักเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะคะเดี๋ยวก็ต้องขออนุญาตไปทานอาหารกันก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวนันแล้วก็ขอบคุณสำหรับกําลังใจคอมเมนต์ของทุกๆคนนะคะถ้าดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์ทักทายกันมาได้นะคะโจะอาจจะตอบคอมเมนต์ชาบ้างแล้วก็ไปเยี่ยมทุกคนชาหน่อยนะคะแต่ว่าช่วงวันเสาร์ที์นะคะโจะจะพยายามไปเยี่ยมทุกบ้านเลยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ